มอนสเตอร์ว่องไวแสดงว่ามันมี Quick Effect แบบว่ารวดเร็วอะไรแบบนี้หรือเปล่าวะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ผมจะเอามอนสเตอร์เรียกว่าเป็นแก๊งแก๊งหนึ่งละกันนะครับเป็นแก๊งที่เรียกว่าแก๊งว่องไวครับผมซึ่งก็ชื่อภาษาอังกฤษของพวกมันนะครับจะมีคำว่า nimble ครับผมซึ่ง nimble มันก็แปลว่าแบบคล่องแคล่วว่องไวนะครับผมชื่อภาษาญี่ปุ่นก็ใช้คำนี้ได้นะครับแบบว่าว่องไวนู่นนี่นั่นนะครับคือผมคัดมาได้นะครับมี7ตัวซึ่งการที่มันมีชื่อเป็น adjective เหมือนกันเป๊ะขนาดนี้ผมว่าไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญนะครับคือหมายความว่ามันก็คงเป็นมอนสเตอร์ที่สื่อถึงความว่องไวในตัวของพวกมันเองนะครับคือตอนแรกอะผมตั้งใจจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่ามอนสเตอร์แบบฝีเท้าไวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแต่ว่า search ไป search มาอ้อมันมีเป็นมอนสเตอร์ที่แบบอยู่ในทะเลอย่างนี้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกนั้นมันก็จะไม่ใช่ฝีเท้าไวแล้วแต่มันจะว่ายน้ำไวแทนครับผมถือว่าเป็นแบบซีรีส์ที่แบบมีความน่าสนใจนะครับและทีนี้มันจะตามมาด้วยคำถามเลยว่าอ๋อพวกมึงไวยังไงวะไวแบบว่ามี Quick Effect ใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างนี้เหรอนะครับคือตั้งคำถามไว้ว่าชื่อของพวกมันจะส่งผลยังไงกับเอฟเฟกของพวกมันนะครับก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ผมจะบอกว่ามีบางตัวเหมือนกันนะครับที่มันมีเอฟเฟกพูดถึงแบบมอนสเตอร์ที่ว่องไวนะครับก็คือเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Nimble อะไรแบบนั้นนะครับแสดงว่าพวกมันเนี่ยต้องมีความหมายเนาะการที่พวกมันมีชื่อขึ้นต้นแบบนี้นะครับว่า Nimble ที่แปลว่าว่องไวอย่างที่บอกไปนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่ามีมอนสเตอร์ที่จำนวนไม่เยอะมีแค่7ตัวเองนะครับแบ่งเป็นหลักๆเลยนะสัตว์ป่ากับสัตว์น้ำครับผมมีแค่นี้จริงๆครับซึ่งพวกมันเนี่ยผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าใช้จับเป็นแก๊งไม่ได้ครับผมหมายความว่าจัดเป็น deck แบบพวกมอนสเตอร์ว่องไวที่ผมเอามาคุยให้ฟังในคลิปนี้ผมว่าไม่น่าจะ work นะครับเพราะว่าพวกมันก็ค่อนข้างอ่อนแอนะครับมีแค่เลเวล2ถึงประมาณเลเวล4เท่านั้นเองครับเลเวล2เนี่ยรู้สึกจะมี6ตัวนะครับในคลิปนี้แล้วก็เลเวล4มีตัวเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกมันเนี่ยเหมาะแก่การเอาไปใส่ไว้ใน deck ที่แบบเสริมอะไรพวกนี้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่ไป duel กับคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยหรือเวลาเล่นเกมใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าไอ้พวกนี้มันโผล่มาแต่ว่าเหมือน deck นึงจะใส่พวกมันไว้แค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยนะครับตัวเดียว3ใบอะไรพวกนั้นไปนะครับแต่ไม่ได้แบบใส่แบบ2ชื่อเข้าไปแบบใน deck เดียวอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าน่าจะมีความพลิกแพลงในการที่จะเอาไปเล่นกับ deck พวกอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกกิมมิคหนึ่งนะครับของมอนสเตอร์ติดชื่อ Nimble ที่ทุกคนฟังแล้วน่าจะหาทางเอาไปใส่ไว้ใน deck ไหนได้หรือเปล่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าพวกมอนสเตอร์ฝีเท้าไวพวกนี้นะครับผมหรือมอนสเตอร์ที่ว่ายน้ำไวอย่างนี้นะมันจะมีตัวอะไรบ้างครับผมตัวแรกเลยก่อนนะครับผมคือปลาแองเกลอร์ว่องไวครับปลาแองเกลอร์ว่องไวเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าปลาเลเวล2พลังโจมตี600ป้องกัน100ครับผมปลาแองเกลอร์ใครรู้จักบ้างครับผมมันจะเป็นปลาที่เหมือนมีคล้ายๆหัวเป็ดอยู่ตรงหัวของมันนะครับผมเอาไว้แบบว่าล่อเหยื่อจับเหยื่ออะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งไอปลาตัวนี้เป็นยังไงครับว่องไวสมชื่อไหมมาดูเอฟเฟกต์มัน เอฟเฟกของมันนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งจากบนมือหรือจากใน deck ไปสุสานนะครับผมเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่ติดชื่อว่องไวยกเว้นตัวปลา Angler ว่องไวตัวนี้นะครับผมเลือกเป็นตัวที่มีเลเวล3หรือต่ำกว่าเลือกได้1ถึง2ตัวนะครับอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับผมนี่เห็นไหมคือจะบอกว่าใบ้ให้นะครับว่าพวกมอนสเตอร์ที่ว่องไวมันจะมีเอฟเฟกต์คล้ายๆแบบนี้ครับคือสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมาได้ต่อเนื่องนะครับอย่างตัวไอ้เจ้าปลา Angler ตัวนี้เห็นไหมว่ามันมีการพูดถึงมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Nimble หรือว่าว่องไวด้วยนะครับแต่ว่าตลกตรงที่ไอ้พวกมอนสเตอร์ว่องไวที่ผมเอาคุยให้ฟังในคลิปนี้บอกไปตอนต้นแล้วนะครับว่ามันมีแค่เลเวล2กับเลเวล4นะแต่ว่ามันก็ยังอุตส่าห์เขียนว่าเลเวล3หรือต่ำกว่าซึ่งไอ้ตัวเลเวล3ไม่มีนะครับผมก็เขียนไว้ให้หรูๆกว้างๆนั่นเองนะอาจจะสื่อความหมายว่าอัญเชิญแค่ได้แค่ตัวเลเวล2นะอัญเชิญตัวเลเวล4ไม่ได้ประมาณนั้นนะครับผมตัวต่อไป Beaver ว่องไวครับผม Beaver ว่องไวเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าสัตว์ป่าเลเวล2พลังโจมตี400ป้องกัน100ครับพลังโจมตีป้องกันของพวกมันก็จะประมาณนี้กันนะครับผมไม่ได้เก่งอะไรอย่างที่ว่านะตัวของ Beaver นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าหากว่าเราสามารถอัญเชิญมันลงมาบน field แบบปกติได้สำเร็จปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อว่องไวจากใน deck หรือจากสุสานนะครับโดยเป็นตัวที่มีเลเวล3หรือต่ำกว่าเลือกมอนสเตอร์1ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยการ์ดใบต่อไปปลากระเบนว่องไวครับผมปลากระเบนว่องไวเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าปลาเลเวล2พลังโจมตี800ป้องกัน100การ์ดใบนี้นะครับผมเวลาที่มันอยู่บน field แล้วมันถูกส่งลงไปสุสานโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดนะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่าปลากระเบนว่องไวจากใน deck อัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้ตามจำนวนที่เราต้องการนะครับไอตัวเนี้ยถ้ามันมาเปิดเกมแล้วใน deck ของเรามีอีก2ใบอย่างเงี้ยเราก็สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์มาเพิ่มได้นะครับนี่ก็คือจะเป็นหนึ่งในความน่ารำคาญที่บางครั้งผมก็เจอนะเวลาที่เล่นแล้วแบบมีมอนสเตอร์ว่องไวกูตีมันตายไปแล้วตัวหนึ่งแม่งอัญเชิญมาเพิ่มอีก2ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมการ์ดใบต่อไปปลาพระอาทิตย์ว่องไวครับผมปลาพระอาทิตย์ว่องไวเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าปลาเลเวล2พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 100 การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันถูกทำลายจากการต่อสู้และถูกส่งลงไปสุสานเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าปลา1ตัวจากใน deck ของเราส่งลงสุสานไปนะครับหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่าปลาพระอาทิตย์ว่องไวซึ่งก็คือตัวมันเองนี่แหละครับเอามอนสเตอร์1ตัวนั้นอัญเชิญจากใน deck ลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับการ์ดใบต่อไปกระรอกบินมุซาซาบิว่องไวครับผมกระรอกบินมุซาซาบิว่องไวเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล2พลังโจมตี800ป้องกัน100ครับการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันถูกส่งลงไปสุสานจากการต่อสู้ปุ๊บให้เรามอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่าย500ครับแล้วก็เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่ากระรอกบินมุซาซาบิว่องไวจากใน deck ลงมาบน field ของเราในสภาพหงายหน้าตั้งโจมตีได้นะครับผมซึ่งการอัญเชิญแบบพิเศษนี้นะสามารถอัญเชิญกี่ตัวก็ได้ครับผมแล้วก็ตัวของมุซาซาบินะครับตัวนี้จะไม่สามารถใช้เป็นเครื่องสังเวยในการ release ได้นั่นเองครับผมคือเหมือนเป็นตัวป่วนนะอย่างที่บอกครับผมไอ้พวกว่องไวเนี่ยใส่ไว้ใน deck 3ใบแล้วมันก็ อาจจะสามารถอัญเชิญตัวมันเองออกมาอีกทีนึงได้อย่างเจ้ามุซาซาบิอย่างเงี้ยมันถูกทำลายไปปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหายไป500ใช่ไหมแล้วความเสียหาย500นั้นก็ยังต่อได้ด้วยการที่เราจะอัญเชิญตัวมุซาซาบิลงมาเพิ่มบน field นะครับผมตัวต่อไปกระรอกบินโมมงก้าว่องไวครับผมกระรอกบินโมมงก้าว่องไวเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล2พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน100ครับมันเป็นกระรอกบินคนละประเภทกันนะครับไอตัวบนเป็นมุซาซาบิไอตัวนี้เป็นโมมงก้านะไอตัวนี้อาจจะดูสว่างไสวกว่านิดนึงนะครับเอฟเฟกต์ของมันนะครับเหมือนกันเลยครับเวลาที่มันถูกทำลายจากการต่อสู้และถูกส่งลงไปสู่สนามปุ๊บให้เราฟื้น life point 1,000 ครับผมอีกตัวหนึ่งมอบความเสียหาย500แต่ว่าอีกตัวหนึ่งได้รับ life point เพิ่ม 1,000 นะครับถ้านับเป็นอัตราส่วนผมว่าผมเจอไอตัวนี้เยอะกว่านะครับอีกฝ่ายมันชอบแบบหมอบไปนี่ไว้นะแล้วผมตีมันไปปุ๊บแหม life point อีกฝ่ายหนึ่งก็ขึ้น1,000หน่อๆเลยครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมถ้ามันถูกทำลายจากการต่อสู้ไปใช่ไหมเราก็จะสามารถอัญเชิญกระรอกบินโมมองก้าว่องไวจากใน deck ลงมาคว่ำหน้าตั้งป้องกันบน field ได้แบบพิเศษนะครับซึ่งการอัญเชิญนี้ก็อัญเชิญกี่ตัวก็ได้ครับโดยปกติก็อย่างที่ว่านะใส่3ตัวครับผมบางทีตีไปตัวหนึ่งแล้ว life point อีกฝ่ายหนึ่งเพิ่ม 1,000 ใช่ไหมแม่งอัญเชิญเพิ่มมาอีก2ตัวหมายความว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็มียาที่จะฟื้น life point ไว้แล้วอีกประมาณ 2,000 point นั่นเองครับผมการ์ดใบต่อไป Big Hamster ว่องไวครับผม Big Hamster ว่องไวเป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล 4 พลังโจมตี 1,100 ป้องกัน 1,800 ครับ ดีใจด้วยนะครับไอตัวนี้เป็นตัวเลเวล 4 เพียงตัวเดียวของคลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นมอนสเตอร์ตัวเดียวที่มีพลังป้องกัน 1,800 ครับสังเกตไหมว่าไอตัวที่ผ่านมาทั้งหมดนี่คือพลังป้องกัน 100 กันหมดเลยนะครับผมฝีเท้าไวไงครับแบบอัพ AGI เยอะนะครับไม่ค่อยได้อัพ VIT เท่าไหร่พลังป้องกันก็เลยจะน้อยหน่อยๆนั่นเองนะไอตัวแฮมสเตอร์นะครับเนื่องจากมันเป็นมอนสเตอร์ reverse เวลาที่มัน reverse ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าที่อยู่ใน deck ของเราที่มีเลเวล 3 หรือต่ำกว่านะครับอัญเชิญลงมาแบบพิเศษในสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันได้ครับซึ่งถ้าอ้างอิงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าไอตัว Big Hamster เนี่ยเอาไว้เรียกไอพวกว่องไวตัวที่ผ่านมาทั้งหมดก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมยังไม่เคยเจอการเล่นแบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเอาไปใส่ไว้กับพวกแบบมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าอันอื่นน่าจะดีกว่าหรือเปล่านะครับอันนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เหมือนกันนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็น7มอนสเตอร์ว่องไวครับผมว่องไวจริงๆคลิปกูก็จบไวนะครับ ก็มี7ตัวนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์น่าสนใจนะครับเอาไว้ป่วนอีกฝ่ายในแง่ที่ว่าเอ้าอีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าตีมอนสเตอร์เราตายหมดแล้วแต่ว่าเราสามารถเพิ่มจำนวนมอนสเตอร์หลังจากที่มอนสเตอร์ของเราพวกนี้ถูกทำลายไปแล้วได้เหมือนกันนะครับผมอย่างที่บอกนะยังไม่เคยเล่นแล้วเจอแบบไอ้พวกเนี้ยเกิน2ชื่อนะครับ1-2ตัวเนี่ยเคยเจอเหมือนจะเคยเจอไอ้กระรอกบินเนี่ยคู่กันนะครับผมแบบว่าอีกฝ่ายหนึ่งเล่นทั้ง2ตัวแต่ว่าถ้า3เนี่ยยังไม่เคยนะครับใครมี combo อะไรแนะนำแบบว่าเอาไอ้พวกว่องไวพวกนี้ไปเล่นใน deck ไหนได้อย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้หรือท่านผู้ชมชอบมอนสเตอร์ว่องไวตัวไหนอย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ